สนับสนุนรายการโดยร้านอาจารย์คมภควัตธรรมชาติพระเครื่อง ร้านอาจารย์คมภควัตธรรมชาติพระเครื่อง ให้บริการตรวจสอบพระเครื่องพระบูชา โดยใช้หลักการตรวจทางวิทยาศาสตร์ ตรวจส่องขยายพระเนื้อในมวลสารองค์พระ จนเป็นกระแสโด่งดังถึงผู้สะสมนิยมพระเครื่องทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ร้านธรรมชาติพระเครื่องตั้งอยู่ที่ตึกแดง หลังตลาดอตกสวนจตุจักรชั้น 2 โซนเอสนใจสอบถามหรือปรึกษาที่หมายเลขโทรศัพท์ 0934236999 หรือ 0982705564 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิทำการฝึกซ้อมเต็มรูปแบบ Full Scale Exercise ตามแผนเผชิญเหตุและแผนฉุกเฉินของสนามบินประจำปี 2567 SEMEX 24 นายกิตติพงศ์ กิตติขจรผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัด มหาชน ทอท.เป็นประธานในพิธีเปิดการจัดฝึกซ้อมเต็มรูปแบบ Full Scale Exercise ตามแผนเผชิญเหตุของสนามบินและแผนฉุกเฉิน ทสภ.ประจำปี 2567 SEMEX 24 โดยในปีนี้ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ทสภ.ได้จำลองสถานการณ์เสมือนจริงกรณีการโจมตีด้วยอาวุธและการก่อวินาศกรรมหัวข้อการกราดยิงซึ่งเป็นการบูรณาการการฝึกซ้อมร่วมกันของหน่วยงานอาทิหน่วยปฏิบัติการพิเศษหนุมานกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางสถานีตำรวจภูธรท่าอากาศยานสุวรรณภูมิบริษัทเอเชียเอราวันจำกัดบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัดหน่วยงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยส่วนงานของทสภ.ตามแผนเผชิญเหตุของสนามบินโดยทำการฝึกซ้อมบริเวณชั้น B อาคารผู้โดยสารพื้นที่เชื่อมต่อและพื้นที่จำหน่ายตั๋วของสถานีรถไฟฟ้าสุวรรณภูมินายกิติพงศ์กล่าวว่าการฝึกซ้อมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ทราบขั้นตอนการปฏิบัติและเป็นแนวทางในการบริหารจัดการการเข้าถึงพื้นที่เกิดเหตุการรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินและการอพยพเพื่อลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นโดยมุ่งเน้นการเข้าช่วยเหลือชีวิตเป็นสำคัญซึ่งต้องดำเนินการอย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพรวมถึงเป็นการทดสอบความสมบูรณ์ของแผนเผชิญเหตุของสนามบินและแผนฉุกเฉินท่าอากาศยานสุวรรณภูมิและนำข้อขัดข้องที่ได้รับจากการฝึกซ้อมไปปรับปรุงพัฒนาแผนต่อไปในอนาคตตลอดจนเป็นการสร้างความเชื่อมั่นในด้านการรักษาความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารและผู้ใช้บริการนายกิติพงศ์ได้กล่าวขอบคุณหน่วยงานต่างๆที่ส่งเจ้าหน้าที่เข้าร่วมการฝึกซ้อมทั้งในส่วนของหน่วยงานราชการสายการบินและบริษัทผู้ประกอบการซึ่งทำให้การฝึกซ้อมในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์และขอขอบคุณบริษัทเอเชียเอราวัณจำกัดที่สนับสนุนพื้นที่ในการฝึกซ้อมในปีนี้ ทสภ.ในฐานะผู้ให้บริการท่าอากาศยานมีแนวทางการปฏิบัติงานที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลขององค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศหรือ ICAO และสำนักงานการบินเพราะเมื่อเกิดเหตุการณ์การกระทำอันเป็นการแทรกแซงโดยมิชอบด้วยกฎหมายเพื่อให้ผู้ใช้บริการมีความเชื่อมั่นได้ว่าทสภ.มีความมุ่งมั่นและให้ความสำคัญในการดูแลรักษาความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของผู้ใช้บริการทุกท่านอย่างสูงสุด ทีมข่าว AECV Channel รายงาน
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย